สู่ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะมีคำถามอยากโทรมาปรึกษาเครดิตเงินเครดิตบูโรนะคะโทรมาได้ค่ะ 023383837-9 นะคะ มาถามคุณพิชัยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่คุยกันไปทั้งเรื่องของหนี้ต่างๆ
ครับ ครับ
ที่ทั้งค่ารถหายอะไรหายเอ่ยเนี่ยยังไงคุณก็ต้องมาชำระซะ
ครับ ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็พูดถึงข้อมูลเครดิตบูโร ทีนี้เมื่อกี้สองสายที่เราคุยไปจะเจอคล้ายๆกันคือมาเริ่มตระหนักในภาวะหนี้ของตัวเอง
ครับ
ต่อเมื่อคิดว่าอยากทำบัตรเครดิต หรือทำอะไรก็ตาม
ฮะ
แล้วบอกว่าพอไปขอแล้วมันไม่ผ่านมันไม่ได้
ใช่ ครับครับ
นี่จะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า อยากให้ช่วยย้ำอีกครั้งค่ะถึงเรื่องถ้าเวลาไปขอสินเชื่อ
ครับ
หรือว่าขอบัตรเครดิตก็ตามแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย
ครับ คือถ้ากรณีเรา
สถาบันการเงินต้องส่งอะไรให้เราบ้าง
คือกรณีที่เราไปขอสินเชื่อแล้วเราได้รับการปฏิเสธจากสถาบันการเงินนะครับถ้าสถาบันการเงินนั้นเนี่ยเขาใช้เหตุผลว่าเขาตรวจข้อมูลของลูกค้าเนี่ยจากข้อมูลเครดิตเนี่ยนะครับจากเครดิตบูโรแล้วเอาไปปฏิเสธเช่นเขาเข้ามาตรวจแล้วเขาพบว่าลูกค้ารายเนี้ยนะครับปัจจุบันเนี่ยยังมีประวัติค้างชำระอยู่ไม่จ่ายหนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ว่า เคยเป็นคนเคยค้างในอดีตนะครับเคยค้างชำระมานานแล้วเพิ่งมาปิดบัญชีกรณีไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่เขาจะอนุมัติได้อย่างเงี้ยทางสถาบันการเงินหรือแบงก์เนี่ยจะต้องออกจดหมายแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบอันนี้กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนนะครับไม่งั้นมีโทษปรับวันละหมื่น
ค่ะ
นะครับจนกว่าจะทำให้ถูกต้องนะครับดังนั้นถ้าท่านไปขอสินเชื่อแล้วเนี่ยแล้วเขาแจ้งว่าเป็นเพราะเครดิตบูโรเนี่ยต้องได้รับหนังสือฉบับนี้แล้วเอาหนังสือฉบับนี้เนี่ยมายื่นที่เครดิตบูโรภายใน30วันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่ธนาคารเขาได้รับไปเนี่ยในการวิเคราะห์สินเชื่อเป็นยังไง
ถูกต้องไหม
ใช่ครับแต่ถ้ากรณีที่ มันไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเหตุผลของทางฝั่งแบงก์เช่น
ค่ะ
รายได้ไม่ถึงอายุงานยังไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีประวัติการออมอันนี้เป็นเหตุผล
เหมือนกับไม่ตรงกับเงื่อนไขที่แบงค์เขาวางไว้
ใช่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางแบงก์ไม่เกี่ยวเครดิตบูโรเขาถ้าอยากทราบก็ไปลองขอให้เขาบอกเหตุผลได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครดิตบูโรยังไงต้องออกเพราะว่าเป็นกฎหมายกำหนดไว้นะครับไม่งั้นเขาจะโดนโทษปรับ นะครับโทษค่อนข้าง รุนแรง
ค่ะอันนี้ก็ต้องฟังไว้เป็นความรู้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้
ครับผม ครับ
แล้วก็เกิดปัญหาว่าเอ๊ะแบบไม่รู้แล้วทำยังไงดี
ใช่คือบางครั้งเนี่ยทุกวันเนี่ยคือการแจ้งเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเป็นหนังสือเดี๋ยวนี้มีส่งเป็น SMS นะครับแจ้งผลก่อนนะครับคือบางทีข่าวดีโอเคอนุมัติมาเร็วเราก็ชอบแต่ถ้าข่าวร้ายเนี่ยมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยนั่นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแบงค์แจ้งว่าไม่อนุมัติทาง
ค่ะ แต่ข่าวร้ายมาเนี่ย ค่ะ
SMS แล้วเนี่ยถ้ายังไงถ้าเป็นเกี่ยวกับเครดิตบูโรเขาต้องมีหนังสือตามมานะครับแต่ถ้าไม่เกี่ยวเขาก็ต้องสอบถามเขาเอง
ค่ะ ถ้าไม่มีหนังสือนี้แจ้งไปที่เครดิตบูโรสถาบันข้อมูลเครดิตแห่งชาติได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับก็คือเอา หนังสือเนี่ยมายื่นพร้อมกับบัตรประชาชนแล้วก็ขอตรวจสอบข้อมูลตัวเองได้
ค่ะตอนนี้นะคะสายสุดท้ายจากทางบ้านวันนี้ค่ะคุณเชียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม หนูคือจะสอบถามอย่างนี้นะเห็นว่ามีที่รายการนี้ทั่วไป คืออย่างนี้นะฮะลูกสาวลุงเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะ
ค่ะ
ครับ
เขาอยู่กรุงเทพเขาทำงานบริษัทบิ๊กซีทีนี้ตอนนั้นเขาก็ไปเป็นรองผู้จัดการเลยลุงก็ไม่ได้รู้เรื่องเขาหรอก
ค่ะ
ทีนี้ตกลงอ่ะเขาก็ไปซื้อรถ
ค่ะ
ทีนี้รถคันนี้เขาก็ซื้อโดยในราคาที่ว่าผ่อนนะฮะ
ครับ
เป็นเงินรู้สึกว่าดาว 4,000 หรือ 5,000 ผมก็ไม่ทราบ แล้วพอเสร็จเรียบร้อย ปั๊บทีนี้ก็ลูกสาวก็คิดว่า ปรึกษากันว่าเอารถเก๋งดีกว่าอ่ะก็ตกลงก็เอารถคันที่เครื่องคนรถเครื่องเนี่ยนะเรียกรถเครื่องนะฮะเอาไปคืนบริษัท
อืม
พอไปคืนบริษัทเขาก็ขี่ได้ไม่ถึงเดือนหรือไงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะไม่ถึงเดือนแล้วเสร็จเขาบอกเอา
ครับ
รถคันนี้คุณเอาคืนไปก่อนนะแล้วก็ยังไงเขาบอกได้เดี๋ยวจะขายให้ทีนี้ตกลงเขาขายยอดเงินมันเป็นหลายหมื่นนะฮะเขา
ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่า เขาขายไปแล้วตอนหลังก็ไม่ทราบผมไม่ทราบเขาขายไปเท่าไหร่พอมาทราบทีเขามีหมายมาหนังสือมา
ครับ
ที่บ้านเกิดเนี่ยฮะ มาบ้านเกิดบอกเนี่ยคุณชัตยา คุณชัตยาเป็นหนี้ตอนนี้รถขายไปแล้วนะในราคา10,000 กว่าบาทอะไรผมก็เลยบอก
ครับ
ก็เลยโทรกลับไปผมอ่านหนังสือเสร็จโทรกลับไปผมบอกเอาคุณ ตอนที่คุณจะขายรถเนี่ยทำไมคุณไม่แจ้งคุณแคทยาก่อนล่ะว่าในราคาเนี่ยจะขายไหม
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็อยากถามว่า ท่านนักกฎหมายเนี่ย บอกว่าถ้าจะมีการฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ย ทางเขาไม่แจ้งก่อนที่จะขายไปเนี่ยเราหรือเขาที่ผิดครับผมจะถามตรงนี้แหละครับ
คือผมอธิบายอย่างนี้นะครับกรณีที่เวลาโดยวิธีปฏิบัติโดยทั่วไปของที่บริษัทเช่าซื้อนะครับเมื่อ รถเราเอาไปคืนหรือถูกยึดคืนมาแล้วเนี่ยนะครับ การที่เขาจะไปขายทอดตลาดเนี่ยเขาจะมีวิธีปฏิบัติว่าเขาจะแจ้งให้กับผู้เช่าซื้อทราบ
ครับผม
นะครับว่าจะขายวันไหนที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพื่อให้เจ้าของข้อมูลรับทราบ
ครับผม
ผู้เช่าซื้อรับทราบนะครับ
ครับผม
ทีนี้ถามว่าพอไม่แจ้งอย่างนี้แล้วไปตัดสิทธิ์ว่าจะมาฟ้องได้หรือไม่ได้คงไม่ใช่เหตุ นะครับเพราะว่านี่มันก็เป็นหนี้ตามสัญญาที่เราไปเช่าซื้อนะครับอันนั้นมันคือกระบวนการว่าคือผมเข้าใจว่าในสควมันจะมีวิธีการกำหนดนะครับว่าเมื่อจะขายทอดตลาดก็ต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลเจ้าของรถที่ผู้เช่าซื้อเดิมทราบซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่บริษัทเช่าซื้อเนี่ยเขาแจ้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะแจ้งไปที่อยู่ที่ไหนที่ลูกสาวลุงไม่ได้รับทราบหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
นะครับ
ไอ้ตรงนี้นะคือไอ้ผมก็ถามลูกบอก แล้วเขาแจ้งแกหรือเปล่าลูกสาวบอกไอ้พ่อไม่ได้แจ้งมาเลยแล้วโทรศัพท์แกอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า บอกก็อยู่พ่อ
คือ วิธีการแจ้งผมเข้าใจว่าคงเป็นจดหมายแจ้งไปนะครับว่า
เขาคืออย่างนี้นะฮะท่านนักกฎหมายคือเขาแจ้งมาที่บ้านเกิดเพราะลูกสาวเขาเอาสำเนาทะเบียนบ้าน
ที่อยู่ที่บ้าน ครับ
ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ย
ครับ
ไปซื้อไงฮะแล้วก็เอาบัตรประชาชนซื้อเขาก็คงจะจดตรงนี้ก็ทราบดีทีนี้ไอ้ที่เขาทำงานเนี่ยเขายังไม่ได้ย้ายออกไป
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ทางหนังสือก็มาส่งมาที่บ้านเกิดของเขาผมก็อยู่คนเดียวก็เลยรับและอ่านดู
คือตอนที่จะฟ้องเป็นหมายเนี่ยเขาส่งตามภูมิลำเนาถูกไหมครับเดิมที่เราเคยไปให้ไว้คือตรงประเด็นตรงนี้ผม
ต้องครับ
ผมว่าลองกลับไปคุยกับเขาดีไหมครับว่ามูลหนี้ตรงนี้เราจะชำระหนี้กันยังไงเพราะว่าเหตุการณ์นี้คือมันเกิดไปแล้วว่ารถเขาเอาไปขายแล้วแล้วเอาไปจ่ายชำระหนี้เนี่ยไม่พอหนี้ที่ อันเดิมถูกไหมครับ
ครับผม
ของบริษัทอะไรครับอันนี้ครับ
ทีนี้ผมก็กลัวว่าที่ลูกสาวช่วงนี้ก็ยังคือพูดกันตรงๆนะเขาก็เลยเรียนไม่จบเรียนแค่ม.6 ทีนี้ผมก็บอกให้ออกไปแล้วให้ไปเรียนต่อให้จบแล้วก็กลับไปทำงานใหม่ก็เลยลาออกไป
ครับ ครับ
พอลาออกไปก็ช่วงนี้ผมก็ต้องส่งเสียผมก็อยู่บ้านนอกเนี่ยผมก็ทำนาครับอาชีพผมทำนา
ครับ ครับ
ก็เป็นห่วงลูก ก็อยากจะสอบถามท่านนักกฎหมายว่าตรงนี้ลูกสาวจะส่งต่อหรือทางบริษัทเขาจะยอมไหม
อ๋อ คือได้อยู่แล้วครับคือเราก็ไปคุยกับบริษัทนี้ครับว่าวันนี้หนี้ก้อนที่เหลืออยู่หลังจากที่เขาขายรถไปชำระหนี้แล้วเนี่ยเราจะขอผ่อนต่อหรือยังไงหรือจะชำระเป็นก้อนเดียวให้ขอส่วนลดลงมาอะไรลักษณะนี้ครับ ก็ให้ลูกสาวติดต่อกับบริษัทเช่าซื้อครับ
แนะนำให้ติดต่อกลับไปยังบริษัทสถาบันการเงินนะคะ ที่เช่าซื้อมาดีกว่าแล้วก็เอาเอกสารเหล่านี้ค่ะไปพูดคุยกันนะคะ
ครับ
คุณลุง
ครับผมครับผม
นะคะ แล้วก็จะได้ข้อมูลมาแล้วก็จะได้หาทางแก้ปัญหากันได้ถูกแต่เราแนะนำว่าให้เข้าไปคุยกลับไปคุยดีกว่านะคะ
ใช่ครับคือผมว่าคุยได้แหละครับ
ครับครับครับเข้าใจตรงนี้เข้าใจคือตกลงให้ผมเนี่ยให้บอกลูกสาวกลับไปคุยคนที่
ค่ะ
ใช่
เจ้าของบริษัท
ค่ะ
ที่ลุงบอกว่าเราจะไปผ่อนต่อเขาได้ไหมหรือจะขอตัดงวดเดียวอย่างเงี้ยแล้วขอส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปคุยเขาเลยครับ
เขาใช่ไหมฮะ คือมันอย่างนี้นะคุณทนายอย่างที่พูดตะกี้เนี่ยผ่อนต่อหรือจะของอะไรเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเข้าใจว่ารถคันนี้เขาขายไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่ามันยังมีหนี้เหลืออยู่ที่เขาแจ้งมาไงครับ
มันจะขายไม่ได้ราคาเต็มไงคะเพราะว่าเรา
เข้าใจ
ใช่
ก็ถือว่ามันเป็นของที่ถูกผ่านการใช้งานมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องไปถามเขาว่าหนี้เขาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเราจะผ่อนหนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเพื่อจะปิดบัญชีทั้งหมดเนี่ยให้ไม่มีภาระหนี้ต่อกันเนี่ยนะครับจะขอผ่อนหรือจะตัดเป็นงวดเดียวครับต้องไปคุยเจรจากันนะครับ
เขาคือ ครับผม
ค่ะ แนะนำให้กลับไปคุยนะคะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอให้รายการนี้ดีมากเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
นั่งดูอยู่แล้วก็ทำให้คนมีความรู้อีกเยอะเลยนะครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะค
ครับขอ
ขอบคุณ
ะ
ให้รายการ
ครับ
ค่ะสวัสดี
เจริญเจริญนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
แนะนำถ้าเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้มาเราข้องใจเนี่ยกลับไปคุยที่ต้นทางดีกว่าไหมคะ
คือ ใช่ครับคือประเด็นตรงนี้ผมอยากเตือนตั้งแต่ต้นเลยว่ากรณีที่เราเอารถไปคืนหรือรถยึดเนี่ยยังไงเราต้องตาม
ค่ะ
จนจบอ่ะ
อย่าปล่อยคืนแล้วจบ
ใช่ เหมือนว่าเราจะต้องได้
เหมือนกรณีที่เราคุยกันนะเรื่องของรถหายอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ครับคื อถ้าไม่งั้นต้องออกหนังสือมาเลยว่าจบละหนี้อันนี้มันจบหรือถ้าไม่จบเราต้องเตรียมตัวจะต้องผ่อนยังไงคือให้มันจบตรงนั้นไปเลยถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับเห็นว่าปัญหามันคือมันทิ้งไว้มานานละ
มันจะคาราคาซังไปเรื่อย
ใช่ครับคือถ้าเรารู้ว่ารถยึดคืนเราอนุมานได้เลยว่ามันอาจจะขายได้ไม่ราคาไม่เท่ามูลหนี้
ๆอืม
เราก็ต้องติดตาม
ค่ะ
ตามถามเขาว่าเอ้ยหนี้มันจบหรือยังอะไรยังไงอย่าไปทิ้งว่าเอ้ยเขาไม่มาตามเราผมว่าถ้าไม่งั้นปัญหามันก็จะไม่จบ
อืม
ครับผม
ต้องย้อนกลับมาอย่างนี้นะคะ เวลาพวกนี้คืนไปเนี่ย มันจะโอกาสมันเป็นไปไม่ได้ล่ะ ที่จะ
ครับน้อยราย
ราคาเท่าน้อยรายมาก
ครับ
เพราะว่าคุณต้องนึกว่ารถเนี่ยค่ะ มันถูกใช้งานไปแล้วเขาจะมาขายเท่าตลาด
ใช่ใช่
เขาจะขายเท่าราคาที่คุณซื้อ
ใช่ครับ
มันคือของคุณถือแม้ว่าคุณจะใช้แค่เดือนเดียวนะคะแต่มันกลายเป็นของมือสองไปแล้วอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่เหมือนของมือหนึ่งนะคุณผู้ชมวันนี้ก็แนะนำให้กลับไปคุยกับสถาบันการเงินนะคะทิ้งท้ายรายการวันนี้ค่ะกิฟมีงานดีๆที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปกันนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสนี้ค่ะจัดตั้งแต่
ครับ
21 ถึง 24 พฤศจิกายน 2556 นะคะกับงาน Set in the City 2013 ค่ะก็จัดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะก็จะมีบูธชั้นนำจากทั้งกลุ่มธนาคารบริษัทหลักทรัพย์นะคะหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมธุรกิจประกันภัยสมาคมสมาชิกผู้ค้าทองคำค่ะหน่วยงานภาครัฐนะคะก็นำเสนอทางเลือกบริหารเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งแล้วก็ผลตอบแทนค่ะด้วยทางเลือกการลงทุนอย่างครบวงจรทั้งหุ้นอนุพันธ์ตราสารหนี้กองทุนรวมนะคะแล้วก็รับฟังสัมมนาการลงทุนจากนักวิเคราะห์ชั้นนำเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะภายในงานนี้ค่ะก็จะมีบูธ
ครับ
จากของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดเนี่ยนะคะไปเปิดให้บริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรแก่นักลงทุนค่ะแล้วก็ผู้สนใจเรื่องของการลงทุนเนี่ยฟรีเลยนะคะบอกว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมการตรวจสอบเลยโดยบูธของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดก็จะอยู่ในบูธของสมาคมนักวางแผนไทยค่ะในงานนี้พิเศษยังไงเพิ่มอีกคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม ก็คือทางผู้ลงทุนเนี่ยสามารถตรวจข้อมูลเครดิตตัวเองได้ฟรีก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นนะครับแล้วบูธเราเนี่ยก็มีสมาคมนักวางแผนเนี่ยในกรณีที่เราจะเรื่องออมเรื่องอะไรเราก็มีเจ้าที่เขาให้คำปรึกษาได้นะครับไม่ใช่เฉพาะขอสินเชื่ออย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใครใกล้อยู่แถวพารากอนนะคะ 21-24 พฤศจิกายนนี้นะคะก็เชิญไปตรวจสอบข้อมูลเครดิตกันได้แล้วก็ไปพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดถึงเรื่องของการวางแผนสุขภาพทางการเงินได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วค่ะต้องขอบคุณคุณพิชัยศรีโสภาคนะคะผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลฝ่ายกฎหมายบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะขอบคุณมากค่ะ เราทั้งสองคนนะคะทีมงานรายการทุกท่านค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ